เจนเนี่ยสติเนี่ยบอกเรา ไม่ใช่หมอดูบอกไม่ต้องไปหาหมอดูให้โง่ ไม่ต้องไปหาผีเข้าเจ้าทรงแต่ประการใดรัตนตรัยที่ยึดเหนี่ยวทางใจเราแล้ว พอเรามีที่ยึดเหนี่ยวแล้ว ตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วโยมจะไปพึ่งใครอีกแล้ว พยายามพึ่งตัวเองให้มากที่สุด อย่าไปหมายใจพึ่งคนอื่นเขาพึ่งไม่ได้หรอกโยม เรารักเขามากเราช่วยเขามากเขาจะรักเรามากเราช่วยเขาน้อยเขาจะรักเราน้อย เราหาโอกาสช่วยใครไม่ได้เขาไม่รักเราหรอกคนเดียวนี้เป็นอย่างนั้น ขยันเข้าไว้ แม้มีปริญญาสามารถอยู่ ขาดผู้อุปถัมภ์ก็ต่ำฐาน เราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนทนทำงาน ผู้ใหญ่ท่านพอใจถึงจะให้เราโต เขาฝากไว้อยู่ ไปบ้านท่านอย่าดูดายป้ายงัวป้ายควาย ทำงานให้เขาชอบใจเราแล้วเราก็กลับ จะไปบ้านเพื่อนหรือบ้านใครก็ตามเขาทำอะไรอย่าอยู่นิ่งดูดาย ทำงานเนี่ยเขาถูกใจแล้วเราก็กลับไปโดยสวัสดีมีชัย